สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาเปิดตัวกันโนราเทเรียเนาะโนรา
อืม
เทเรียเออเราอยู่ในสวนหย่อมน้อยๆนี่ค่ะทุกคนข้างหลังก็มีดอกบงดอกไม้สวยงามมากนะคะ ตรงนี้ก็เป็นในเมืองของเขานะคะ ในเซนทรุมนะคะ ตรงนี้ก็ใช่นะเรายังไม่ได้เดินนะมันยังเช้าอยู่เนาะ มันก็ไม่เช้าหรอกเรามาอีกเมืองหนึ่งค่ะทุกคนเนาะ เราออกจากที่แคมปิ้งแล้วก็มามาตรงนี้อีกเมืองหนึ่งนะคะ พี่ตาชาพาจะพาไปชมในตัวเมือง โนราเทเรียมันมีอะไรมั่งเนาะตามพี่ตามมาเลยจ้า มาเที่ยวตัวเมืองซอลเทเรียเหรอ โนราเทเรียเหรอ
Norrtälje.
เอ่อโนราเทเรียออกเสียงยากมากกู ภาษาอังกฤษเก่งเก่งออกเสียงยาก ภาษาสแวนเนี่ย สวยงามเลยนะทุกคน สวยงามค่ะทุกคน ทุกคนสระบัว สระอโนดะ มาเที่ยวสระบัวอโนดะนู่นตรงนั้นสวยป่ะ นี่ครับทุกคน มาเที่ยวเมือง โนราเทเรียเหรอ
Norrtälje.
อ๋อ สวยงาม นี่ครับทุกคน ก็สวยอยู่นะ เป็นที่เที่ยวอีกเมืองที่หนึ่ง แล้วก็มานั่งดูมีสระบัวด้วย อ๋อ น้ำไหลลงไปตรงนี้เนาะ เดี๋ยวดูว่าน้ำไหล เมืองเขาก็สวยอยู่ค่ะทุกคน มีดอกไม้ทุกที่เลยหน้านี้ ที่ไหนไม่มีดอกไม้ไม่มี ทุกคนวันนี้พาเที่ยวรอบเมืองนะคะ โอ้ นี่ค่ะ อย่ายืดมาเลยสิ
อ่า
อ่ามีนกด้วย ก็เก่ง ทุกคนมีเป็ดน้อยด้วยนะ พี่ตาเห็นเป็ดน้อยก็สวยอยู่นะทุกคนนะมันเป็นเมือง โนราเทเรีย
Norrtälje.
อ๋อ ก็สวยงามอยู่ครับทุกคน ตรงนั้นมีที่นั่งเล่นด้วยนะ พี่น้องมีนกเป็ดพี่น้องเห็นนกเป็ดไหม นกเป็ดอยู่บนก้อนหินน่ะนะ ก้อนหินอยู่ไหนเอ่ย นี่แหละก้อนหินมีบ้านส่องมีบ้านกระทบน้ำ นี่ค่ะนกเป็ด มีบ้านกระทบในน้ำ สวยงามค่ะทุกคน ไปไปไปเนาะเมื่อกี้ ตรงนี้ก็มีเป็ดน้อยด้วย สงสัยได้เป็นเซนทุ่มเขานะ พามาดูเป็ดในคลอง โนราเทเรีย เออถ้าไปไปบ้านเรานะหมดแล้วเนี่ยทุกคน ถ้าเป็นบ้านเราอันนี้ไปทำอันนี้กินนะนะ อาบอาบอาบเขากำลังอาบแดด นี่ค่ะทุกคน อ๋อนี่ค่ะเป็ดน้อยสีสวยหมอ ตัวผู้ไม่มีเลยมีแต่ตัวเมียลูกไปไข่อยู่ที่ไหนลูก เอาไข่ได้ยังคะป้าอยากกินไข่เป็ด ว้าวสีสวยมากเลยค่ะสีเป็ดเงาแวบเลย นี่ค่ะทุกคน สวัสดีค่ะวันนี้มาพามาเที่ยว โนราเทเรนะ ภาษาเขาเรียกว่าอย่างนั้นนะทุกคนเนาะแต่พี่ตาก็ไม่รู้เหมือนกัน นี่ค่ะสวยไหมทุกคน แต่ข้างหลังเราตรงนู้นตรงนี้เราสวยกว่านะอันนี้เป็นสะพาน ข้ามแม่น้ำอ่ะทุกคนเนาะ เห็นไหมแล้วก็จะไป บนสะพานตรงนี้ แล้วก็มันจะอยู่ตรงนี้ด้วยค่ะทุกคนเนาะ มันก็จะอยู่ตรงแม่มันเป็นเป็นแม่น้ำ มันเป็นแม่น้ำด้วย มันมีนมมีน้ำด้วยมีเด็กมาแล้วพี่ตาก็ไม่รู้จะไปยังไงเนาะ มันแสงแดดอะทุกคนเนาะ ก็ต้องส่องแสงแดดไปก่อนนะทุกคนเพราะว่า อ๋อ มันมีแสงแดดให้ตาม เสร็จแล้วก็เดินผ่านเลย มันมีที่จอดจักรยานโอ้สวยเมืองเขาสวยนะทุกคน มีใครเคยมาไหม แต่พี่ตาไม่เคยมาพี่ตาว่ามันสวยดีนะ ตอนนี้ก็สวยทุกคน ฝั่งข้างหลังเรานี่ก็สวยนะทุกคน มันจะสวยงาม นี่ค่ะ พระเอกของเรื่อง <laughs> นั่งมาโจะอยู่นี่แล้วทุกคน ซัสเบย์ไปไหนหมด ซัสเบย์ดูต้นซัสเบย์ค่ะทุกคน นี่ค่ะ สวนปาร์คเขาสวยนะทุกคน นี่ค่ะลูกซัสเบย์พี่น้อง ดูยังเล็กกันเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะ ดอกไม้นี่สีสวยนะคะ เนี่ย ดอกอันนี้สวย นี่ค่ะทุกคน ดอกไม้อันนี้สวยงาม สวยงาม แต่พี่ตาใจไปอยู่ตรงนู้นเนาะ เมื่อกี้เราอยู่ฝั่งตรงนู้นทุกคน เราอยู่ฝั่งตรงนู้นเราออกมาเส้นนี้เราออกมาเส้นนี้ แล้วก็ออกมาเส้นนี้ แล้วก็มาตรงนี้ ตรงนี้ก็สวย ตรงนี้เขามีรูปเรือด้วยนะตึกตรงนี้เนาะ นี่ค่ะ มันก็สวยงาม มันก็สวยงามอยู่หรอทุกคนเนาะ ก็สวยงามของมันอยู่นี่ค่ะ ที่เล่นน้ำมันสวยอยู่ เดี๋ยวพี่ตาจะพานั่งกันนะ นี่ค่ะ เมื่อกี้เราถ่ายมุมนู้นนะ ตอนนี้มุมนี้จะเห็น มันก็ร้อนของมันบรรยากาศ ดีดี อุ้ยร้อนสุด ก็ร้อนอยู่ทุกคน มันเหมือนเรานั่งอาบแดด แต่ว่ามันไม่ใช่อาบแดดทุกคนมันก็ร้อนธรรมชาติของมันนี่แหละทุกคนกัน นี่ค่ะ เอามีเด็กอยู่ฝั่งนู้นมองเออ ไม่มีปลานะคะทุกคนมันก็เป็นท่าน้ำสวยๆนะ แล้วก็ไปแล้วไปหาสามีกัน ฟังเสียงน้ำ เย็นฉ่ำมากเลยทุกคน เหมือนผักแว่น พี่น้องรู้จักผักแว่นไหมคะ ถ้าใครรู้จักผักแว่น เขียนคอมเมนต์มาบอกหน่อยเนอะ ผักแว่นกับผักหนอกไม่เหมือนกันนะคะทุกคน ผักหนอกกับใบบัวบก บัวบกก็ ผักหนอกก็ผักหนอก ผักแว่นก็ผักแว่น บัวบกก็บัวบกนะคะ ถ้าใครรู้เขียนมาบอกคอมเมนต์หาพี่ตาด้วยนะคะ ผักแว่นกับผักหนอกไม่เหมือนกันค่ะ แต่จะพาไปพักผ่อนนะ กับสามีกับสามีนั่งคอยตั้งนานนะทุกคนสวยนะพี่น้องคนใดอยู่โนราเทเรียนะ สวยมากนี่เป็นปาร์คที่ไหนไม่รู้เรา อ๋อ มันมีชื่อบอกเหรอ สวยค่ะ มีน้ำพุด้วยนะทุกคน เราถ่ายน้ำพุหน่อยเนาะ นี่ค่ะน้ำพุอยู่ข้างหลังแล้วนี่ค่ะทุกคน น้ำพุ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาเปิดตัวกันโนราเทเรียเนาะโนรา
อืม
เทเรียเออเราอยู่ในสวนหย่อมน้อยๆนี่ค่ะทุกคนข้างหลังก็มีดอกบงดอกไม้สวยงามมากนะคะ ตรงนี้ก็เป็นในเมืองของเขานะคะในเซนทรุมนะคะตรงนี้ก็ใช่นะเรายังไม่ได้เดินนะมันยังเช้าอยู่เนาะ มันก็ไม่เช้าหรอกเรามาอีกเมืองหนึ่งกันทุกคนเนาะ เราออกจากที่แคมปิ้งแล้วก็มามาตรงนี้อีกเมืองหนึ่งนะคะ พี่ตาชาพาจะพาไปชมในตัวเมือง โนราเทเรียมันมีอะไรมั่งเนาะตามพี่ตามมาเลยจ้า เมืองเขาสวยอยู่นะทุกคน นะคะสวยงามมากเลย ก็สวยนะทุกคน ทุกคนมาเที่ยวในซอยท่องเที่ยว ก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับทุกคนเนาะ เนี่ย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 เมืองเมืองเขาก็ เป็นที่ท่องเที่ยวซอยน้อยๆจะใหม่ก็ไม่ใหม่จะเก่าก็ไม่เก่า แต่ว่าเขาสร้างบ้านสวยงาม สวยงามอยู่ค่ะทุกคน พี่ตาพามาเลาะเมือง วันนี้มาเลาะในตัวเมืองสวยงามอยู่ค่ะ เลาะทุกที่ทุกมุม ที่เที่ยวก็เยอะอยู่นะทุกคน ตามซอกตามซอย เก่ามากใหม่มากก็ปนกันไปนะทุกคนเนาะ เราก็พาเที่ยว พาเที่ยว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  เที่ยวในตัวเมืองค่ะทุกคน เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะ แล้วพี่ตาจะพาไปไหนนะวันนี้เนาะ จะไปดูก่อน เดี๋ยวกันสิตาเป็นตาดันนะ แต่เมืองเขาสวยนะทุกคนแต่ข้างบนเขาเราไปไม่ได้นะ ทุกคนสวยงามมากเลย เหมือนเขามีเรือจัด ทำอาหารหรือเปล่าก็ไม่รู้ นี่ค่ะสวยงาม นี่ค่ะ คลองน้ำอัน นี่ไงไอศครีม นี่ค่ะสวยงาม ไปสิ แม่ง Jag vet inte, den här den de ser det ไอศกรีม jag vet inte. Vilken? Varför jag fick de visa. Jag kan på den sidan. เออ ตรงนี้สวยนะทุกคนแบบพี่ตาก็จะหมดแล้ว จะไปถึงไหนไหมเนาะ สวยงามค่ะ ตรงนี้สวยงามสุดๆเลยทุกคน โอ้หน้ากล้องเราเปื้อนอะไรไม่รู้ทุกคนจ้ะ สวยงามมากเลย บ้านเขาอยู่กับน้ำสวยนะ นี่ค่ะทุกคน โอ้ยนี่สวย มีดอกมงดอกไม้เลยค่ะทุกคน นี่ค่ะสวยไหม อ๋อตอนนี้สวยค่ะ สวยอยู่ทุกคน ทุกคนสวยนะ ข้าม ข้ามม้าลายก่อนทุกคน สวยมากเลย ตรงเรือสวยกว่า พอตรงตรงนี้ก็สวย แล้วพาไปตรงนั้นสวย สวยสุดๆนี่ค่ะ เดี๋ยวพี่ตาจะหันกล้องกลับเนาะ พี่ตาจะมืดหน่อยนะทุกคนนะ เพราะว่ามันสวย เดี๋ยวกลับกล้องก่อนนะคะทุกคนเนาะ ว้าว สวยงามมากเลยครับพี่น้อง นานๆมาหาที่ก็มันก็แปลกหูแปลกตาก็สวย มีเรือด้วยนะ เรืออะไรเจ้า ไททานิกแล้วเปิดร้านขายอาหาร ตรงนี้บ้านบ้านตรงนี้สวยมาก ตึกตรงนี้ก็สวยนะทุกคน น่าสวยงามสุดๆเลย มันมีที่เที่ยว มีที่ว่ายน้ำเยอะอยู่ ค่ะ ตึกใหม่นะคิดว่าเนาะ คือเป็นตึกใหม่เขาตึกแบบนี้สวยมาก เป็นกระจกเนาะ บางคนก็ใส่กระจก บางคนก็ไม่ใส่ อุ้ยสามีชักภาพใหญ่เลย ดอกไม้ก็สวย แบตก็แบตก็จะหมดทุกคนจ๋า อาหารญี่ปุ่น อาหารญี่ปุ่น มื้อเที่ยง ตกได้อาหารญี่ปุ่น มีถั่วเละเลยทุกคน มีถั่วเละ ผักแคลทอด อันนี้ก็เม็ดถั่วเละ ก็ก็ขิง แล้วก็